ในครม.ชุดนี้เนี่ย ก็ต้องฟังคุณทักษิณอ่ะ คุณทักษิณคนเดียวที่จะชี้อะไรได้หมด
ครับผมแต่อันนี้ในที่สุดมันก็เป็นความเห็นถูกไหมฮะอาจารย์อย่างนี้ถือว่าเป็นความเห็นนะและเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
หรืออาจารย์มองว่าจริงๆแล้วมันยังไงได้บ้าง
คือเส้นแบ่งเนี่ยว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยอยู่ที่ว่าสิ่งที่นำมาพูดนั้นเนี่ยมีเจตนาอะไร เช่นถ้าเป็นเจตนาเพื่อเอาข่าวสารข้อมูลมาบอกต่อประชาชนบนเวที
ครับ
รัฐบาลจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะหรือว่ามีผลงานต่างๆอะไรยังไงบ้างเอาละอันนั้นก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นผู้สื่อข่าวมากระจายข่าวมากระจายข้อมูลให้ทราบก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่พูดนั้นเนี่ยนำไปสู่การโน้มน้าวจูงใจให้เลือกนะครับเช่นถ้าเลือกคนคนนี้เบอร์นี้พรรคนี้นะหรือผู้สมัครคนนี้เนี่ยจะนำไปสู่การได้1 2 3 4ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยอย่างนี้ผิดเต็มๆใช่ว่าผิดเต็มๆเลย ผมยกตัวอย่างนะครับเคยพูดในหลายที่บอกว่ากกต.เนี่ยเคยให้ใบแดง ผู้สมัครสวท่านหนึ่งในอดีตนะครับเมื่อปี57โดยเหตุที่ว่าเขาไปหาเสียงว่าไง หาเสียงว่าถ้าเลือกฉันเป็นสว น้ำมันเบนซินจะลดเหลือ20 บาท
อ๋อเหรอเขาพูดขนาดนั้นเหรอแต่ถ้าพูดขนาดนั้นมันชัดไปนะ
ถ้าเลือก ใช่
อันนี้ผิดนะ
นะครับ ขึ้นป้ายหาเสียงนะครับบอกว่าถ้าหากว่ากรณีถ้าเลือกฉันเป็นสวจะยกเลิกกองทุนน้ำมันนะจะทวงคืนปตท.จะออกกฎหมายไม่ให้ขึ้น
อันนี้ดูค่อนข้างชัดเจนนะฮะ อ๋อขึ้นป้ายเลย
ค่าก๊าซหุงต้มต่างๆอย่างนี้เป็นต้น
อืม
กกต.ก็ลงมติให้ใบแดง
ครับ
50 เลยครับ50 เลย
ชัดเจนชัดเจน
นะครับบอกว่าสิ่งที่ท่านหาเสียงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของสว สวมีบทบาทในเชิงของการกลั่นกรองกฎหมายแค่นั้นเองไม่มีบทบาทในการที่จะไปที่เริ่มทำนู่นทำนี่ไม่ได้
ครับ
ก็ให้ใบแดงไปก็เป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นแบ่งนะครับที่คุณทักษิณหรือว่าอาจจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงคนอื่นๆหรือของพรรคใดก็ตาม
ครับ ฮะ
เมื่อขึ้นบนเวทีแล้วเนี่ยอย่าไปเอาเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับอบจ.มาพูดดีที่สุดนะนั่นก็คือหมายความว่าตีกรอบตัวเอง
นั่นคือการลดความสุ่มเสี่ยงแต่ถ้าสมมติว่าเขาก็มองว่าอ่ะ ผมเชื่อว่าเขาไปเขาก็อยากได้ความเคลื่อนไหวจริงไหม เหมือนเราขึ้นเวทีเราก็อยากได้กระแสทำไมก็พูดไปโอ้โหพูดซะเหนื่อยใช่ไหมไม่มีใครสนใจเลยแต่ถ้าพูดปุ๊บโอ้โหได้กระแสได้กระแส
ครับ พูดให้น่าสนใจได้โดยที่แตะเรื่องของรัฐบาลกลางให้น้อยลง
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วณวันนี้เวลานี้เนี่ยไม่ใช่การหาเสียงเพื่อให้ได้สสนะ แต่คุณต้องการหาเสียงเพื่อให้ได้ชนะเลือกตั้งของอบจ.
ครับ
นะครับคือจุดประสงค์เท่านี้แหละ
ครับ
ถ้าถามผมว่าทำไมคุณทักษิณคิดไกลถึงขนาดว่าต้องการสร้างคะแนนนิยมส่วนรวมหรือเปล่าต้องการสร้างคะแนนนิยมให้แก่พรรคเพื่อไทยโดยรวมเพื่อหวังผลสสหรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่
อืม
นะแต่เป็นเพราะอะไรฮะไม่รู้จะพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องท้องถิ่น
อืม
คือเตรียมตัวมาไม่ดีคือเหมือนกับไม่รู้คือตาบอดอะบรายอะในแง่ของการที่ว่าถ้าจะพูดเรื่องท้องถิ่นไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยต้องหยิบยกเอาสิ่งที่เป็นนโยบายของรัฐในภาพรวมภาพใหญ่มาพูดแทน
ครับ และอย่างล่าสุดนะครับคือหลายเรื่องมันก็เป็นประเด็นที่แบบว่าอ่อนไหวดราม่า emotional มันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวพันด้วยอย่างเช่นการขึ้นเวทีปราศรัยแล้วก็พูดช่วงหนึ่งนะฮะบอกว่า คนพวกหนึ่ง 4-5 ตัวคนนะคน 4-5 ตัวที่ตื่นเช้ามาก็ด่ารัฐบาลบ่ายก็ด่ารัฐบาลมองโลกแย่ไปหมดสงสัยคงอยากได้เชือกผมว่าเอ๊ะเชือกอะไรบอกไอ้พวกนี้ชีวิตมันอีกนิดเดียวก็จะผูกคอตายแล้วเพราะว่ามันมองโลกแย่ไปหมดด่าอยู่นั่นแหละก็มีอยู่ 4-5 ตัวที่ด่าพวกนี้สงสัยอยากได้เชือกแต่มีอยู่ไม่กี่คนเหลือแต่ด่าพ่อด่าแม่ตัวมันรู้สึกสมเพชคนพวกนี้มากหรือแม้แต่ล่าสุดที่มีการพาดพิงไปถึงคุณชวนหลีกภัยเกี่ยวกับว่าคล้ายๆว่าแบบเอาเป็นผู้สูงวัยนะฮะแต่ยังสมัครเป็นสสประเด็นพวกนี้แหละฮะ หรือว่าประเด็นพวกนี้เป็นแค่ดราม่าเท่านั้น
คือประเด็นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าก็มันเป็นประเด็นทางการเมืองการปราศัยเนี่ยเข้าใจได้แต่ว่าการปราศัยของคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่า คืออาจจะ เอาความเหมาะสมเนี่ยนะคือวุฒิภาวะแบบคุณทักษิณพูดอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่เหมาะ คือหลายคนอย่างชาวบ้านเขาบอกว่าคุณทักษิณพูดแบบนี้เหมือนกับว่าปากพาจน หรือว่าภาษาพระเขาเรียกไปเกิดโอตภัย หรือสุภาษิตเขาบอกพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจะมีสีอะไรในทำนองอย่างเงี้ยคือแกพูดเข้าตัวทั้งหมดแล้วก็แตะไปหมดเลย
ครับ
คือคุณทักษิณพูดโดยใช้คำสรรพนามว่าเป็นตัวอย่างเงี้ย ถ้าพูดในวงเล่าพูดในวงกาแฟเนี่ยก็เพราะว่าพอขึ้นบนเวทีอย่างนี้เนี่ยมันสื่อสารหมดทั่วประเทศ
ครับ
แล้วคำด่าพ่อล่อแม่อะไรเยอะแยะเนี่ยอันนี้มันมีปัญหากับเรื่องเด็กที่เข้าไปถึงโซเชียลแล้วได้ยินคนอย่างคุณทักษิณพูดได้เขาก็พูดได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี คือคุณทักษิณจับอารมณ์จาก TikTok คือแกบอกว่าวันช่วงปีใหม่เนี่ยแกว่าง แล้วแกก็เปิดรูดดู TikTok แล้วก็ TikTok มาโจมตีคุณอุ๊งอิ๊งโจมตีแกอะไรเงี้ยคือคุณทักษิณอาจจะเข้าใจแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยผิดคือ TikTok เนี่ยบางทีมันสนุกไงคือบางคนมันเล่นสนุกเล่นให้มันขำมันจะมีรูปแบบต่างๆนานาคือถ้าดูแล้วมันขำเนี่ยมันก็ปกติรูดผ่านรูดผ่านแต่ว่าบังเอิญว่ามันประเด็นของคุณทักษิณประเด็นของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเป็นประเด็นทางการเมืองแล้วคนก็อยากจะเอามาล้อพอคุณทักษิณเห็นปั๊บก็ทำใจไม่ได้แล้วก็หงุดหงิด หงุดหงิดเขาก็เลยออกมาพูดถึงคนเหล่านี้ 4-5 ตัวเนี้ย แล้วจะโยนเชือกให้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีก็ไม่เหมาะ แล้วก็กรณีที่การพูดถึงคุณชวนพาดพิงอย่างคุณชวนอย่างเงี้ยคือถ้าให้ผมชั่งน้ำหนักเนี่ยผมว่าคุณทักษิณได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
คือแต่คุณชวนนิดหน่อยอะแต่ว่าคุณชวนเมาคืนเสียเมื่อวานเนี่ยโอ้ดอกใหญ่แล้วก็ถลกหลังเขาเรียกถลกหนังจนหมดจนเกลี้ยงแล้วก็โอ้โดนเยอะเลยอ่ะอันเนี้ยผมก็คิดว่าคุณทักษิณขาดทุน
ครับ ครับผม อืม
ที่ขึ้นเวทีครั้งนี้
ครับผม